สวัสดีครับพบกับผมครับแซนมือกลอง
สวัสดีครับ
Zlave ครับผม
พบกับผมตูมนักร้องนำวง Zlave เฮ้ติมมือเบสวง Zlave เฮ้ถูกแล้วนะครับผม
ถูกแล้ว เอาไป
เอามา
ห้าสี่สามสองสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บพบกับผมแซนมือกลองวง Zlave ครับผม
ครับผมติมมือเบส Zlave ครับ
ในรายการ Can We Just Talk
มาคุยกันหน่อยสิ
เอาละครับตอนนี้ก็มาถึงช่วงโค้งสุดท้ายของอัลบั้มเพลงวง Zlave แล้วในอัลบั้ม Release ก็มีหลายคนเนี่ยถามเข้ามาว่าแบบตั้งแต่เพลงแรกเลยเพลงพื้นที่ว่างเปล่ามีความหมายว่ายังไงมี
ครับ
inspiration หรือว่ามีแรงบันดาลใจในการแต่งเพลงนี้ขึ้นมาได้ยังไงนะครับผมเอาละครับเดี๋ยวนี้เราจะมาพูดคุยกับน้องติมกันว่าเพลงพื้นที่ว่างเปล่าที่ติมแต่งขึ้นมาเนี่ยมีความหมายว่ายังไงบ้าง
ครับ ก็พื้นที่ว่างเปล่านะครับผมก็เปรียบกับคนคนหนึ่งนะที่อาจจะมอบความรักไม่ได้แบบมากมายเท่าคนอื่นทั่วๆไปเนาะคนคนนี้เป็นเสมือนพื้นที่ว่างเปล่า
อืม
นะครับเป็นพื้นที่ว่างเปล่าที่แบบเป็นพื้นที่แห้งอะไรอย่างเงี้ยไม่น่าอยู่อยู่แล้วไม่รู้สึกสบายเนื้อสบายตัวไม่สบายใจอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็มีคนคนหนึ่งเข้ามาเนี่ยก็คือเขารับได้ในสิ่งที่เราเป็น
อันนี้คือแต่งจากชีวิตจริงติมเลยใช่ไหม
ช่วงหนึ่งดีกว่าเป็นชีวิตจริงช่วงหนึ่ง
ต่อไปเรามาพูดถึงเรื่องแรงบันดาลใจในการแต่งเพลงพื้นที่ว่างเปล่าของน้องติมดีกว่าว่าน้องติมเนี่ยมีแรงบันดาลใจในการแต่งเพลงพื้นที่ว่างเปล่านี้ยังไงบ้าง
ครับ ครับผมก็ขอย้อนไปไกลหน่อยนะฮะในช่วงสมัยยังเรียนอยู่มหาลัยนะครับผมช่วงนั้นผมมีความรักเนอะก็รู้สึกอยากขอบคุณเขาที่มารักเราก็เลยเป็นแรงบันดาลใจณตรงนี้ด้วยนะครับผมก็เพลงนี้ก็ตอนแรกก็ตั้งใจจะทำแบบอินดี้ร็อกเนอะช่วงแรกๆก็ทำแบบเชิงอินดี้ร็อกหน่อยแต่ก็ด้วยแบบพี่ๆในวงช่วยกันตบไปตบมาช่วยทำให้เพลงแบบมันสมบูรณ์ขึ้นก็กลายมาเป็นเพลงพื้นที่ว่างเปล่าที่ฟังกันอยู่ถึงทุกวันนี้ครับผม
อ่า อืม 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 อืมแล้วหลังจากที่เพลงปล่อยออกมาแล้วเนี่ยติมรู้สึกแบบเป็นไปอย่างที่คาดหวังไว้ไหม
เป็นไปตามที่คาดหวังนะครับคือก็เป็นเพลงแบบตามที่เราคิดเลยครับ
ตามที่เราคิดเรา plan ไว้แล้วว่าอยากให้ดนตรีออกมาเป็นประมาณนี้
ใช่ครับเป็นประมาณนี้
อะไรอย่างนี้ทุกอย่างองค์ประกอบดนตรีหลายๆอย่างจนออกมาเป็นเพลงพื้นที่ว่างเปล่านี้
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ซึ่งตอนแรกอย่างที่เท้าความคือหนักกว่านี้แต่ก็ไม่ใช่แบบเมทัลนะออกแนวประมาณอินดี้กว่านี้แต่ว่าด้วยมีช่วงหนึ่งอ่ะหัวมันแวบคืออยากลดความอินดี้หน่อยให้มัน mass ขึ้นก็เลยเป็นถึงเป็นเวอร์ชั่นนี้ครับ
นะครับ อืม แล้วเพลงพื้นที่ว่างเปล่าที่ติมใช้เวลาเขียนเนื้อเพลงนานไหม
เนื้อเพลงเหรอครับก็ไม่นานนะเนื้อเพลงก็คือได้เลยแล้วก็มีพี่ๆในวงช่วยกันตบอีก
อืม
ก็เนื้อไม่นานมากครับ
แล้วช่วงไหนที่ติมชอบมากที่สุดหรือประทับใจมากที่สุดในระหว่างการทำงานเพลงพื้นที่ว่างเปล่าเนี่ยติมชอบช่วงไหนที่สุดในการทำงาน
ชอบช่วงไหนมากที่สุดเหรอครับ
ใช่
จริงๆเพลงนี้ผมชอบตั้งแต่ช่วงแรกจนถึงช่วงสุดท้ายนะแต่ช่วงแรกเนี่ยประทับใจตรงที่ว่าเพลงนี้เป็นเพลงแรกที่ผมเขียนเนื้อมันก็เลยแบบรู้สึกสนุกตรงที่เราได้ท้าทายความสามารถด้วยถึงแม้ว่าเนื้อของเราอาจจะยังไม่สมบูรณ์ประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็มีรุ่นพี่ช่วยกันตบช่วยกันว่าเฮ้ยมันควรจะเป็นความหมายแบบนี้นะมันควรจะใช้คำแบบนี้นะก็ช่วยกันระดมสมองช่วยกัน brainstorm กันทำให้เพลงมันสมบูรณ์แล้วก็ช่วงตอนทำดนตรีช่วงนั้นก็สนุกเหมือนกันแต่ที่ประทับใจสุดน่าเป็นช่วงที่เรียบเรียงเนื้อแล้วก็ช่วงทำดนตรีเบื้องต้น
ก็คือในช่วงของการวางโครงเพลงใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าเพลงเนี้ยค่อนข้างที่จะแตกต่างจากเพลงอื่นๆของ
อืม
Zlave นิดนึงตรงในเรื่องของ sound ที่มันจะมีความแบบนำสมัยนิดนึงนะช่วงนั้นน่ะก็เลยแบบเป็นความสนุกอีกแบบนึงเนอะ
ไงก็วันนี้ทุกคนก็ได้รู้ความหมายแล้วก็แรงบันดาลใจของน้องติมแล้วนะครับในการแต่งเพลงพื้นที่ว่างเปล่านะครับผมเอาละครับก่อนจากกันวันนี้ครับฝากติดตามนะครับผมช่อง Zlave Official นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ข้างล่างไว้ด้วยนะครับผมเวลาเรามีคลิปใหม่ๆเนี่ยพวกคุณจะไม่พลาดเลยนะครับผม
ครับ
ส่วนวันนี้ผมกับน้องติมนะครับขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
ห้าสี่สามสอง
สวัสดีไหม
สวัสดี
เป็นอะไรวะทุกคลิปกูต้องถามอีกอะสวัสดีไหม
วันดีไหม
อ่ะรายการ Can We Talk มาคุยกันหน่อยสิ คนมาต้องพูดไง
อ่า
อ่า โอเคครับ
คุยกันหน่อยสิโอ้โห
สวัสดีนะ
ติดตามไปด้วยนะครับผมว่าเราจะมาสัมภาษณ์ในเพลงอะไรต่อไปบ้างนะครับผม
ขา